เลือกกัน หยุดก่อนนะ ให้พี่ไปก่อนเออ โอ้นี่เรามาดูหน้ากากกันดูดิมีรูปอะไรบ้าง โอ้ กาฟิวกลัวไหม มีตัวอะไรบ้าง
สมัยแต่ก่อนหนูกลัวแม่ ยายยายกลัวดิ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
ไม่จับมือด้วย
กัดมือกาฟิวเลย ไปเถอะไป เราจะไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์กันไปกันเลย มาเร็ว นี่ ไหนฮาร์เบอร์แลนด์ ว้าว อันนี้สะพานการ์ตูนรถเต็มเลย
ได้มีรถคันสีเหลืองเลย
รถเต็มสะพานเลย แล้วเราก็ถึงแล้วฮาร์เบอร์แลนด์ เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าไปข้างในกันเลย สูงก่อน125ของกาฟิวไปวัด100เราก็เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ในดงนกแก้วเด็กๆอยู่ไหนกันนะ อยู่นี่รอด้วย เอา นู่นไปฝั่งนู้นดิอ้อมไปนู่นได้หนูใช่ไหม เดี๋ยวจะลงหลุมแล้วครับกาฟิวลงไป ถึงยัง โอ้ ทำไมมันมีหลายชั้นจัง ถึงแล้วชั้นล่าง ลูกบอลอุ้ย <laughs> การ์ตูนนอนไปเลย เดินถูไปดิลูกถูไป ไอ้กาฟิว อ่ะเร็ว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  พ่อไปแล้วนั่นน่ะ ปีนได้ไหม ไปเขาเดินไปแล้วนู่นไปเลย ไปนู่นตามการ์ตูนไปไปเร็วๆไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เด็กจะไปเล่นอะไรกันต่อ กาฟิวมาโหนอันนี้กาฟิว ไปไหนอะ โยนลงไปเลย โยนไป <laughs> การ์ตูนช่วยน้องด้วย <laughs> ไปขึ้นมา ให้กาฟิวจมไป เออการ์ตูนเป็นหลุมใหญ่แล้วพ่อลงการ์ตูนดู
เด็กก็ไม่ได้
การ์ตูนลงไป จมแล้วครับ3 คน ว่ามันจมแล้ว ขึ้นไม่ได้ น้ำหนักเยอะเกิน ขึ้นได้แล้วไปนู่นเขาไปนู่นเล่า จะเล่นลูกบอลยักษ์กันแล้วครับโอ้โหลูกใหญ่มาก ไปไหนกันแล้ว เฮ้ย กาฟิวขี่กบ เฮ้ยขี่กบกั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 บ กับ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 น่ะการ์ตูนจะไปเล่นแล้ว กาฟิวเล่นได้ไหมอะ ไปแล้วครับไปแล้วครับการ์ตูนรอคิว
หนูขอไปเล่นสไลด์ด้วยนะเห็นไหม
พร้อมไหม
ว้าว
กาฟิวสู้สู้ มาเลย เออรถแรงมาแล้วครับ ถึงแล้วเอาเปลี่ยนการตาการ์ตูน เก่งมากเก่งมากกาฟิวนั่งรอครับ
เอาแล้ว
มาแล้วครับการ์ตูนมาแล้วครับ การ์ตูนสู้สู้การ์ตูนสู้สู้ ว้า เก่งไหมเก่งไหม
แล้วก็
โอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้ข้ามไม่ได้ เอาหนึ่งสอง <laughs> ไปเลยตามไปกระโดด ตกกระโดดกระโดด โอ้ย ไป มาแล้วครับมาแล้วครับโหนเชือกโอ้ล้มแล้วครับ เอาปีนเอา จะไปสไลเดอร์กันแล้วครับ เดี๋ยวแม่รออยู่ข้างล่างนะ ครับเฮ้ยน้องการ์ตูนมาแล้ว ไหนน้องล่ะ น้องก็ฟิวพร้อมไหม พร้อมไหมก็ฟิว มาแล้วครับมาแล้วครับติดครับติดครับ เฮ้ยถึงแล้ว
เล่นหน่อยไหม
จะไปเล่นอะไรกันต่อตามไปดูกันเลย เนี่ยรอเล่นนี่ รอคิวรอคิว ไปเลย มาต้องเลือกก่อน กาฟิวเข้ามากระโดด <laughs> กระโดดเลยกระโดด ถ่ายการ์ตูนอยู่ในทีวีครับ กระโดดขึ้นดิ ขึ้นได้ไหมไม่ได้ <laughs> ลงมาจากที่กระโดดแล้วครับ เหนื่อยมาก นี่ไงนี่ปั่นจักรยาน ไปเลยคนละคันเลย เลือกกัน หยุดก่อนนะ ให้พี่ไปก่อน เฮ้ยรถแรงรถแรง <laughs> น้องการ์ตูนมาแล้วต้องเน่งนั่งเน่งนั่งเน่งไปแล้ว ครับ จอดแล้วครับถึงแล้ว ไปเล่นอย่างอื่นต่อ